สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูรถขุดยอดฮิตยอดนิยมในอดีตจนถึงปัจจุบันครับ Kobelco ยูตานิ kobelco SK 120-1 หรือว่า Mark 3 นะครับ รถขุดขนาด 12 ตันครึ่ง ผลิตที่ญี่ปุ่น 100% ครับกำเนิดเกิดที่แดนปลาดิบหรือว่าแดนอาทิตย์อุทัยหรือว่าแดนซามูไรหรือว่าแดนซูโม่พี่น้อง 12 ตันครึ่งแพ็คคู่ครับนะไฟฟ้าระบบเต็มนะครับ เอกสารแจ้งจำหน่ายหรือว่าอินวอยนะครับ อีกคันหนึ่งมีลายไปปิ้งให้พร้อม อีกคันหนึ่งไม่มีครับ โดยรวมสีสันได้ครับ สี Mark 3ในอดีตก็เหลืองดอกคูณนะพี่น้อง ช่วงล่างเฟรมก็ไม่มีผุครับ roller 6ตัวครับ carrier 1ตัวนะครับ เป็นรอยยี่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น LC จะเป็น 7 ตัวนะ บางท่านก็ว่าถ้าเป็น 6 ตัวเป็นร้อยไม่ใช่นะครับรอยยี่นะครับรอยยี่ก็จะเป็นเครื่อง Isuzu นะครับ CBD 1ถ้าเป็นร้อยไม่มีเทอร์โบ ถ้ารอยยี่ก็มีเทอร์โบครับ แล้วก็จะสังเกตได้หลายอย่างนะพี่น้องนะครับ CBD 1นะครับ เป็น 4 สูบเทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปั๊มก็คาวาซากิ K3V63 ครับ Made in Japan ตัวเดิน High Dash หรือว่า High Dark นะครับ ยังโสดพี่น้องยังโสดทั้งคู่เลยนะครับ ท่านใดชื่นชอบในรถยอดฮิตยอดนิยมนะครับแพ็คคู่ก็อยู่ประมาณแพ็คคู่นี่1 ล้านนะครับแพ็คคู่1 ล้านหรือว่า10 แสน <laughs> นะครับดูไวแท็กนี่ส่วนใหญ่รถจากญี่ปุ่นก็จะแท็กอยู่ประมาณ50 60 70นะครับ ตัวนี้อยู่ที่50นะครับนะ50หรือ60เนาะเนี่ยเดี๋ยววัดดูก่อน45 45น่าจะประมาณ50ครับนะ50ทั้งคู่ ไฟฟ้าเต็มนะพี่น้องนะครับ ไฟฟ้าเต็ม ตัวเดินก็ไฮแดดที่จอดไว้โอ้ดูมาเนี่ยยังปึ๊กเลยครับนะลายไปปิ้งให้พร้อมเลยแท็ก50สนใจก็ 0982723752 นะครับ รถอยู่บุรีรัมย์ช่วงนี้หน้าฝนก็จะไม่มีงานพี่น้องนะครับ ไม่มีงาน <laughs> ทำนากันหมดแล้ว สนใจก็สอบถามได้ครับ มาดูรถได้120ครับนะ ไม่ใช่ร้อยนะ เป็น120ทั้งคู่เลย ไฟฟ้าเต็มนะครับ ปั๊มเดิมตัวเดินเดิมครับนะไฮแดดทั้งคู่ หรือว่าไฮดาร์ก โดยรวมก็ถือว่าหล่อครับนะ เปิดอยู่ที่ก็คันละประมาณ 500,000 นะครับ หรือว่า 50 หมื่น นี่ เดี๋ยวจะ พาดูแต่ละคันนะครับ ดูช่วงล่างแต่ละคันหน่อยแอร์เย็นน้องแอร์เย็น เอวแน่นก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ระบบได้อะ ท่านใดที่ชื่นชอบใน Mark 3นะครับ120เนี่ย ไฟท้ายยังมีเลยครับนะ นี่ครับสองคันเลย เดี๋ยวดูช่วงล่างคันแรกก่อน นี่ครับ ไฮเดดหรือว่าไฮดาร์กเฟรมสวยมากครับนะ เอวก็โอเคนะ เดี๋ยวไปดูเครื่องกับปั๊มหน่อย ว่ารอไหม นี่ครับเฟรม สวยมาก สนใจ 0982723752 ครับ ดูตัว sub control นะครับเนี่ย แล้วก็กรอง นะ มีให้เลือกสองคันเลยครับ โอเคเลย โอ้อลูมิเนียมอย่างดีครับนะ กิ๊กเลย พร้อมลุยน้องพร้อมลุยภายในกันนะครับ เอบีต้องนะครับนี่ครับช่องแอร์นะ แอร์เย็นฉ่ำใช้ได้ครับข้างใน โอเคเลย พร้อมลุยน้องพร้อมลุย เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันต่อนะ นี่ครับ ไฟฟ้าเต็มนะครับ ดูตัวเดินอีกข้างหนึ่งครับนี่ นี่ครับ เฟรมยังเป๊ะนะ ไม่มีผุครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องครับ แพด้วย ชุดแพนะ ชุดแพยังแห้งพี่น้องนะครับ ชุดแพแล้วก็โปะสวิง เปรี้ยแล้วครับนะถือว่าเอาไปใช้งานได้เลย อยู่ประมาณ500,000ครับนะ500,000เอาไปเลยครับคันนี้คันละ500,000เอาไปเลย เอกสาร แจ้งจำหน่ายครับ นี่ครับเครื่องนะ CBD 1 4สูบเทอร์โบครับนี่เทอร์โบ แล้วก็หม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับนะ แผงออยก็อลูมิเนียมพร้อมนะครับ ไม่ได้ติดเครื่องนะ เคยในคลิปมีครับนี่นะ นี่เปรี้ยเลยพี่น้องเปรี้ยเลย ท่อก็โอเค นะ หล่อเย็นก็โอเคครับ 50 หมื่นหรือว่า500,000เอาไปเลยครับ ชุดแพแห่งดีแอร์เย็น มาลองได้ครับอยู่ที่บุรีรัมย์มีสองคันนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งเนาะ เดี๋ยวดูปั๊มก่อนนะปั๊มตรงนี้ ชุดพัดลมแอร์ครับนะ นี่ครับปั๊มเดิมนะ K3V63 Japan ครับ นี่ไฟฟ้าเต็มนะครับ ดูคันหนึ่งแล้วเนาะไปดูอีกคันหนึ่ง สนใจ 093 098 นะ 272 3752 ครับ เอวครับ เฟรมไม่มีผุนะครับ ท่านใดชื่นชอบทักมาครับอีกคันหนึ่งครับนะ นี่ อาจจะเฟรมไม่มีผุพี่น้องนะครับ โซ่ยังเต็มอยู่บูทไม่มีแตก ใบแท็กก็ยังหนาอยู่ แต่อาจจะเปื้อนดินหน่อย ชุดสับ control ระบบหล่อเย็นครับ กรองโอเคเลยพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 500,000 เหมือนกันครับ มาดูภายในนะครับเนี่ย ภายในห้องเก๋งแม่ นี่ครับ แล้วก็ ตู้แอร์อยู่นู่นนะครับนะ โอ้เดี๋ยว มืดหน่อย นี่ครับ ชุดแอร์ แอร์เย็นครับน้องแอร์เย็น ไฟฟ้าเต็มช่วงล่างเต็มเอวแน่น 50 หมื่นนะคันนี้ โอเคครับ ดูช่วงล่างอีกข้างหนึ่งนี่ครับ เต็มน้องเต็มอ่ะแม่ <laughs> อาจจะมีดินเกาะหน่อยเฟรมก็โอเค นะครับแท็กยังหนาปึกไม่มีหัก อ่ะเดี๋ยวพาไปดู เอ๊ะดูปั๊มก่อนไหม ได้เดี๋ยวเปิดปั๊มให้ดู ว่ายังรออยู่ไหม โอ้กิ๊กเลยครับนะ ไฟฟ้าเต็มครับเช็คระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว อยู่ประมาณ 500,000ไหมน้องนะครับ มาดูได้คันละ 500,000 จัดไปเลย เน็ตๆนะครับเน็ตๆลดพิเศษแล้วครับช่วงหน้าฝน เดี๋ยวพาไปดูเครื่องครับกับชุดแพร โอ้ให้ดูเฟรมหน่อยครับนี่ เฟรมไม่มีผุนะครับ ยังรออยู่ครับ โอ้ นี่ครับชุดแพร ชุดโปะสวิงมีตัวนี้มีไปปิ้งครับนี่ลายมีลายแยกให้พร้อมนะครับนี่ นะครับนี่ชุด แห้งครับแห้งดี 50 หมื่นหรือว่า 500,000กิ๊กกิ๊กครับนี่ ชุดแอร์แล้วก็ นี่ครับชุดลายแยกนะครับ มีให้พร้อมเลย เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูครับ ตัวนี้จะเป็นตะแกรงเนี่ยเครื่องหล่อมากคันนี้กิ๊กเลยครับ ครับเครื่อง CBD 1พี่น้อง Isuzu 4สูบเทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ ยังรอเลยนี่ โอ้ เครื่องสวยครับ 50 หมื่นเอาไปเลยครับ หรือว่า 500,000 0982723752 ครับ มีไปปิ้งให้พร้อมนะ ครับ คลิกเลย น้ำไม่มีดันพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูห้องเก๋งอะไรเรียบร้อยอ่ะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูช่วงล่างก็จะ จบคลิปนะครับ 0982723752 รถอยู่บุรีรัมย์ครับพี่น้อง นะครับ สวยครับสวยสวยทั้งคู่เลย อ่ะ ดูหมดแล้วเนาะ แพ็คคู่น้องแพ็คคู่นะ ไปปิ้งกับไม่ไปปิ้งครับ หรือว่ามีลายแยกกับไม่ลายแยกแล้วแต่ชอบครับ ราคาก็คันละ 500,000มีอะไรที่ยังไม่ได้ดู บูมอาร์มเนาะ สวยครับสวยอ่ะ คันนี้ก็นะครับลายแยก รถอยู่บุรีรัมย์นะครับ ถือว่าโอเคเลย เป็นรถที่ซ่อมง่ายดูแลง่ายแล้วก็ ประหยัดนะครับ สนใจสอบถามได้ หรือว่าเข้ามาดูได้ครับนะ คันละ 50 หมื่นหรือว่าคันละ 500,000แพ็คคู่1 ล้านนะครับ โอ้ตัวนี้นี่จากยนตรการนะครับนะอ่ะ หรือว่า ผมมีคลิปที่ลง YouTube กับเพจนะเข้าไปดูได้นะครับคลิปทำงานของเขา เอกสารก็อินวอยทั้งคู่ไฟฟ้าเต็มทั้งคู่นะครับแต่มีลายแยกกับไม่มีลายแยกเครื่องเดิมปั๊มเดิม ช่วงล่างเต็มครับนะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ